สวัสดีครับค่ะ ถ้าคุณยังจำวิดีโอไขข้อเข้าใจผิด ได้ความท้าทายสำคัญข้อแรกของการค้าระหว่างประเทศ ก็คือการเชื่อมโยงผู้ซื้อกับผู้ขายเข้าด้วยกัน ขอย้ำอีกครั้งว่าผมฉันอยากจะตั้งความคาดหวังให้ชัดเจนตรงนี้ วิดีโอนี้เน้นโอกาสทางธุรกิจแบบธุรกิจกับธุรกิจ บี สอง บี บางประเด็นที่เราพูดถึงในที่นี้อาจนำไปใช้กับศักยภาพแบบธุรกิจกับผู้บริโภค บี สอง ซี ได้เช่นกันแต่โดยรวมแล้วแนวทางสำหรับ บี สอง ซี จะต่างกันมาก และไม่ได้ครอบคลุมใน playlist YouTube นี้โอเคแล้ว เราควรจะมุ่งเป้าไปที่ตลาดธุรกิจกับธุรกิจแบบไหน และจะเปิดตลาดเหล่านั้นให้กับสินค้าและบริการของคุณได้อย่างไร จริงๆ แล้วมีแหล่งข้อมูลมากมายที่คุณสามารถใช้ได้หลายแหล่งก็ฟรีด้วยซ้ำ แต่อีกครั้งนะครับครับเพื่อให้เข้าใจตรงกัน คุณจะต้องทุ่มเทเวลาและความพยายามในการเลือกตลาดเป้าหมาย และก็ไม่มีไม้กายสิทธิ์ที่จะเสกยอดขายระหว่างประเทศให้เกิดขึ้นได้ทันที การเปิดตลาดใหม่ต้องใช้เวลา เรามาค่อยๆทำไปทีละขั้นตอนกันดีกว่า คุณสามารถวางแผนการส่งออกของคุณเป็นระยะๆได้ วิดีโอนี้จะพาคุณไปทีละขั้นตอน ในแต่ละระยะและจะแสดงให้คุณเห็นวิธีการเจาะตลาดเป้าหมายลูกค้า และพันธมิตรเฉพาะกลุ่ม สไลด์ถัดไปจะอธิบายสี่ขั้นตอนสำคัญที่คุณต้องดำเนินการในกระบวนการนี้ โอเค นี่คือขั้นตอนทั้งหมด และทั้งหมดนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายใดฮ่าฮ่าอย่างที่คุณเห็นที่นี่มีเพียงสี่ขั้นตอนเท่านั้น การวิเคราะห์เว็บไซต์ มีผู้เข้าชมเว็บไซต์ของคุณจากต่างประเทศบ้างไหม ถ้าคุณไม่แน่ใจ Google Analytics จะให้รายละเอียด หรือคุณสามารถหาเครื่องมือวิเคราะห์อื่น ๆ ได้ในคู่มือผู้ส่งออก ถ้าคุณยังไม่มีผู้เข้าชมจากต่างประเทศอย่าเพิ่งหมดหวัง ยังมีวิธีดึงดูดบริษัทต่างชาติที่กำลังค้นหาสินค้าและบริการของคุณทางออนไลน์ เราจะอธิบายเรื่องนี้ในสไลด์ถัดไป การวิจัยข้อมูลจากโต๊ะทำงาน คุณสามารถเข้าถึงข้อมูลออนไลน์ที่จะช่วยให้คุณระบุได้ว่าตลาดใดน่าสนใจสำหรับคุณ ขั้นตอนที่ สาม คือการปรับปรุงรายชื่อประเทศเป้าหมายที่คุณได้จากการวิเคราะห์เว็บไซต์ และการวิจัยข้อมูลจากโต๊ะทำงาน นี่คือช่วงที่คุณจะเริ่มใช้เกณฑ์ของตัวเองในการคัดเลือก หรือปฏิเสธตลาดแต่ละแห่ง เมื่อคุณมีรายชื่อประเทศเป้าหมายแล้ว ขั้นตอนต่อไปคือการมุ่งเน้นติดต่อกับลูกค้า และพันธมิตรที่มีศักยภาพ โอเค ขั้นตอนแรกคือการวิเคราะห์ทราฟฟิกที่เข้ามายังเว็บไซต์ของคุณ ขั้นตอนถัดไปคือการเพิ่มโอกาสให้บริษัทต่างชาติ สามารถค้นหาคุณสินค้าและบริการของคุณได้มากขึ้น ในสไลด์ถัดไปเราจะแสดงให้คุณเห็นว่าทำอย่างไร จากนั้นคุณจะดำเนินการวิจัยข้อมูลจากโต๊ะทำงานต่อ การวิจัยเพียงหนึ่งวันหรือมากกว่านั้น ก็เพียงพอที่จะให้ภาพเบื้องต้นว่าตลาดใดมีศักยภาพสูงสุดสำหรับสินค้าและบริการของคุณ เมื่อคุณทำทุกอย่างนี้เสร็จแล้วคุณก็จะพร้อมสำหรับการเจาะตลาดที่คุณเลือกไว้ แต่ก่อนอื่นมาดูประเด็นเรื่องการถูกค้นหาออนไลน์กันก่อน คนส่วนใหญ่ในโลกไม่ได้ใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาแม่ นอกจากนี้ยังเป็นข้อเท็จจริงที่ได้รับการยืนยันแล้วว่าการค้นหาข้อมูลออนไลน์ส่วนใหญ่จะทำในภาษาแม่ของผู้ใช้ ผู้ใช้จะลองค้นหาด้วยภาษาอังกฤษก็ต่อเมื่อพวกเขาไม่พบสิ่งที่ต้องการในภาษาแม่ของตน ดังนั้นหากเว็บไซต์ของคุณไม่ได้อยู่ในภาษาของผู้ใช้เหล่านี้ พวกเขาก็จะไม่พบเว็บไซต์ของคุณ นี่อาจเป็นเหตุผลที่เว็บไซต์ของคุณแทบไม่มีหรือไม่มีผู้เข้าชมจากต่างประเทศเลย นอกจากนี้แม้ว่าเว็บไซต์ของคุณจะเผยแพร่เป็นภาษาอังกฤษเหมือนกับเว็บไซต์ส่วนใหญ่ คุณก็ต้องแข่งขันกับทุกคนเพื่อให้ถูกค้นพบทางออนไลน์ แต่ถ้าคุณมีเนื้อหาในภาษาต่างประเทศระดับการแข่งขันในการถูกค้นพบก็จะต่ำกว่ามาก แน่นอนว่าคุณสามารถแต่เว็บไซต์ของคุณเป็นภาษาอื่น ได้แต่กระบวนการนี้ค่อนข้างมีค่าใช้จ่ายสูงช้าและจัดการได้ยาก ทางออกก็คือการสร้างไมโครไซต์หลายภาษาของคุณเอง ไมโครไซต์จะประกอบด้วยข้อมูลสำคัญที่สรุปเกี่ยวกับองค์ประกอบหลักของบริษัทคุณ ดังนั้นไมโครไซต์จึงอุดมไปด้วยคีย์เวิร์ดและวลีสำคัญ ซึ่งจะถูกสแกนและจัดทำดัชนีโดยเครื่องมือค้นหาทางออนไลน์ สิ่งนี้ทำให้คู่ค้าที่มีศักยภาพสามารถค้นหาคุณได้ง่ายขึ้นเมื่อทำการค้นหาทางออนไลน์ ไมโครไซต์หลายภาษาก็คือเวอร์ชันภาษาต่างๆของไมโครไซต์ของคุณนั่นเอง ไมโครไซต์หลายภาษาของ TradeTech จะถูกเผยแพร่อัตโนมัติใน สามสิบห้า ภาษา หากต้องการคำอธิบายเกี่ยวกับไมโครไซต์หลายภาษาเหล่านี้อย่างละเอียดเพิ่มเติม โปรดดูวิดีโอ คู่มือไมโครไซต์หลายภาษา นิกจะอธิบายทุกอย่างให้คุณเอง ตอนนี้คุณพร้อมแล้วที่จะเริ่มต้นการวิจัยเบื้องต้นของคุณ คุณควรเริ่มต้นการวิจัยของคุณด้วย Trade Map ของ ไอ ที ซี บริการนี้จัดทำโดยศูนย์การค้าระหว่างประเทศ ซึ่งเป็นโครงการร่วมระหว่างองค์การการค้าโลกและสหประชาชาติ ข้อมูลการค้าทั้งหมดนี้จัดทำโดยองค์กรการค้าของรัฐบาลแห่งชาติแต่ละประเทศ บริการ Trade Map ช่วยให้คุณสามารถค้นหาได้ทั้งต่างประเทศผู้นำเข้าหรือผู้ส่งออก จากนั้นคุณเลือกสินค้าหรือบริการที่คุณสนใจ และผลลัพธ์จะแสดงข้อมูลการค้าที่เกี่ยวข้องให้คุณเห็น นอกจากนี้หน่วยงานของบางประเทศยังให้ข้อมูลชื่อบริษัทที่เป็นผู้ส่งออกหรือผู้นำเข้าตามแต่กรณีอีกด้วย สิ่งนี้จะช่วยให้คุณเห็นภาพของกระแสการค้าในปัจจุบัน รวมถึงผู้ซื้อ และคู่แข่งที่มีศักยภาพ การใช้เครื่องมือนี้จะช่วยให้คุณเห็นได้ว่าประเทศใดบ้างที่สนใจในสินค้าหรือบริการของคุณ นอกจากนี้คุณยังสามารถดูได้ว่ามีประเทศใดบ้างที่ส่งออกสินค้าหรือบริการของคุณไปยังประเทศที่คุณสนใจ ซึ่งจะช่วยให้คุณเห็นว่าคู่แข่งจากต่างประเทศตั้งอยู่ที่ใดบ้าง การวิเคราะห์นี้จะแสดงให้เห็นถึงกระแสการค้าในปัจจุบัน แต่จะไม่แสดงว่าตลาดใดมีศักยภาพสูงสุดสำหรับคุณ เครื่องมือต่อไปนี้จะใช้ข้อมูลของ ไอ ที ซี ร่วมกับอัลกอริทึมของตนเอง เพื่อแนะนำว่าที่ใดมีศักยภาพในการเพิ่มมูลค่าการค้า นี่คือ Export Potential Map ของ ไอ ที ซี อีกครั้งคุณสามารถดูเว็บลิงก์ได้ที่ด้านบนของสไลด์ และเรายังใส่ลิงก์ไว้ในคำอธิบายด้านล่างด้วย โดยการกรอกรายละเอียดของหมวดหมู่สินค้าเครื่องมือนี้จะวิเคราะห์ และแสดงว่าประเทศใดบ้างที่อาจมีศักยภาพทางการตลาดสำหรับสินค้าของคุณ ดังนั้นเมื่อใช้เครื่องมือของ ไอ ที ซี ทั้งสองนี้คุณก็สามารถเริ่มร่างรายชื่อประเทศที่ควรเน้นความพยายามทางการตลาดส่งออกของคุณได้ ขั้นตอนถัดไปคือการปรับปรุงรายชื่อประเทศเหล่านี้ คุณควรกรองรายชื่อที่คัดเลือกไว้ โดยการตัดประเทศที่ไม่ตรงกับโปรไฟล์ที่คุณต้องการออกไป ขนาดของตลาด ตลาดนั้นเล็กเกินไปสำหรับคุณที่จะพิจารณาหรือไม่เช่นเดียวกับบางประเทศที่เป็นเกาะเล็กๆหลายแห่ง หรือว่าตลาดนั้นยากจนเกินไปจนสินค้าหรือบริการของคุณไม่น่าสนใจสำหรับคนในท้องถิ่น มีประเทศใดที่อยู่ในบัญชีดำหรือถูกคว่ำบาตรหรือไม่ ในปัจจุบันรัสเซียเบลารุส อัฟกานิสถาน อิหร่าน และเกาหลีเหนือสามารถตัดออกได้ คุณสามารถตรวจสอบข้อมูลเพิ่มเติมได้จากรายชื่อประเทศที่ถูกคว่ำบาตรของรัฐบาลของคุณ รัฐบาลส่วนใหญ่จะมีรายชื่อเหล่านี้ให้ตรวจสอบ อัตราภาษีศุลกากรและอุปสรรคที่ไม่ใช่ภาษีศุลกากร มีอัตราภาษีศุลกากร หรืออุปสรรคที่ไม่ใช่ภาษีศุลกากรสูงในการนำเข้าสินค้าหรือบริการจากประเทศของคุณหรือไม่ คุณสามารถตรวจสอบรายละเอียดเหล่านี้ได้ที่แผนที่การเข้าถึงตลาดของ เอ ที ซี ลิงก์สำหรับเข้าใช้งานอยู่ด้านล่างในคำอธิบายวิดีโอ ข้อควรพิจารณาเกี่ยวกับภาษา คุณรู้สึกไม่สะดวกใจที่จะติดต่อกับประเทศที่ใช้ภาษาบางภาษาหรือไม่ แม้ว่า Google Translate และ DeepL จะช่วยแปลภาษาให้คุณได้แต่คุณอาจรู้สึกว่าพวกมันยังไม่สามารถให้การสนับสนุนที่เพียงพอสำหรับบางภาษาหรือกลุ่มภาษาบางกลุ่ม ระยะทางเป็นปัญหาหรือไม่ สาเหตุอาจเป็นเพราะระยะทางที่ไกลทำให้ค่าขนส่งสูง หรือความแตกต่างของเวลาอาจเป็นอุปสรรคที่คุณไม่สะดวกจะรับมือ แต่จะหาข้อมูลประเทศที่เกี่ยวข้องได้จากที่ไหน ในมาดูสไลด์ถัดไป ExportersAlmanac มีคำตอบสำหรับคำถามในสไลด์ก่อนหน้านี้ทั้งหมด ไม่ว่าจะโดยตรงหรือโดยการให้คุณเข้าถึงบริการออนไลน์ที่เกี่ยวข้อง เรามีโปรไฟล์ประเทศสำหรับทุกประเทศและดินแดนรวม สองร้อยห้าสิบ แห่งที่มีรหัส ไอ เอส โอ หากดินแดนใดไม่มีรหัส ไอ เอส โอ หรือไม่มีผู้อยู่อาศัยคุณจะไม่พบข้อมูลที่นี่แต่ในกรณีนั้นดินแดนเหล่านั้นก็คงไม่มีความน่าสนใจทางธุรกิจสำหรับคุณอยู่แล้ว สำหรับ สองร้อยสามสิบสอง ประเทศ เรามีโปรไฟล์ สี่ ประเภทที่น่าจะเป็นประโยชน์กับคุณ โปรไฟล์ทั่วไปเช่นขนาดประชากรภาษาแหล่งข่าวและอื่น ฮ่าฮ่า โปรไฟล์เศรษฐกิจ ขนาดเศรษฐกิจตัวชี้วัดเศรษฐกิจสำคัญและรายงานต่าง ฮ่าฮ่า โปรไฟล์การค้า ตัวชี้วัดการค้าสำคัญ ที่อาจมีผลต่อการตัดสินใจของคุณว่าจะรวมประเทศนั้นไว้ในการพิจารณาหรือไม่ โปรไฟล์เชิงพาณิชย์ คุณจะได้เห็นตัวอย่างโปรไฟล์เชิงพาณิชย์ของประเทศเยอรมนีในสไลด์ถัดไป โอเค เมื่อจบกระบวนการนี้คุณควรจะมีรายชื่อประเทศเป้าหมายของคุณแล้ว ขั้นตอนถัดไปคือการพิจารณาตำแหน่งของสินค้าและบริการของคุณในตลาดแต่ละแห่ง ก่อนจะตัดสินใจทำแคมเปญการตลาดคุณควรพิจารณาตำแหน่งของสินค้าและบริการของคุณในแต่ละตลาดเป้าหมายเปรียบเทียบกับของคู่แข่งก่อน การวิเคราะห์ที่คุณทำโดยใช้แผนที่การค้าของ ไอ ที ซี ก็ควรช่วยให้คุณระบุคู่แข่งที่มีศักยภาพในแต่ละตลาดได้ด้วย นอกจากนี้คุณยังสามารถตรวจสอบ Directory Kompass เพื่อดูว่าบริษัทท้องถิ่นใดบ้างที่ดำเนินธุรกิจอยู่ในแต่ละประเทศ ลิงก์ไปยัง Directory Kompass แสดงอยู่ในคำอธิบายด้านล่างนี้ จำเป็นต้องปรับเปลี่ยนอะไรหรือไม่ คุณสามารถเปรียบเทียบสินค้าและบริการของคุณกับคู่แข่งที่มีศักยภาพได้หรือไม่ คุณจำเป็นต้องปรับเปลี่ยนหรือดัดแปลงสินค้าและบริการของคุณหรือไม่ สินค้าและบริการของคุณมีข้อได้เปรียบอะไรในตลาดใหม่บ้าง คุณชัดเจนหรือยังว่าจะวางตำแหน่งข้อเสนอของคุณอย่างไร ถูกต้อง หลังจากที่คุณดำเนินกระบวนการนี้เสร็จแล้ว คุณก็ได้คัดเลือกประเทศเป้าหมายที่ต้องการ และตัดสินใจเกี่ยวกับการวางตำแหน่งสินค้าและบริการของคุณแล้ว ตอนนี้มาลงมือจัดทำรายชื่อบริษัทเป้าหมายกันเถอะ แหล่งข้อมูลบางส่วนที่ผมระบุไว้ในสไลด์นี้สามารถใช้งานได้ฟรี ผมขอแนะนำให้คุณลองใช้บริการฟรีเหล่านี้ก่อนเพื่อให้ได้แนวคิดว่ามีอะไรบ้าง จากนั้นเมื่อคุณมีความชัดเจนมากขึ้นในใจว่าประเทศใดน่าสนใจที่สุดสำหรับคุณค่อยพิจารณาใช้บริการเชิงพาณิชย์ที่มีอยู่โดยค่อยๆเลือกใช้ทีละอย่าง อย่างที่เราได้กล่าวไปแล้วแพลตฟอร์ม Trade Map ของ ไอ ที ซี สามารถให้รายชื่อผู้นำเข้าและผู้ส่งออกสินค้าหรือบริการเฉพาะได้ อย่างไรก็ตามรายละเอียดเหล่านี้จะมีให้ก็ต่อเมื่อหน่วยงานระดับชาติได้ส่งข้อมูลมาให้เท่านั้น และเมื่อมีข้อมูลก็มักจะมีแค่ชื่อและที่อยู่โดยสังเขปเท่านั้น ไม่มีรายละเอียดการติดต่อให้ แต่ถ้าคุณมีชื่อบริษัทอยู่แล้ว คุณก็สามารถค้นหาข้อมูลออนไลน์เกี่ยวกับเว็บไซต์ของบริษัทนั้น Directory Kompass และ Directory ธุรกิจอื่นๆ ได้ หากคุณมีชื่อบริษัทอยู่แล้ว และแค่ต้องการหาข้อมูลติดต่อของบริษัทเพียงไม่กี่แห่งคุณ ก็สามารถใช้บริการค้นหาฟรีของ Kompass ได้เลย อย่างไรก็ตามหากต้องการจัดทำรายชื่อเป้าหมายที่มีศักยภาพจำนวนมากคุณ อาจจำเป็นต้องใช้บริการเชิงพาณิชย์ของ Kompass ที่ชื่อว่า Easy Business ด้วยบริการนี้คุณสามารถค้นหาบริษัทที่มีโปรไฟล์เฉพาะเจาะจงได้ เช่น บริษัทเหล่านั้นเป็นผู้จัดจำหน่าย หรือผู้ผลิต และยังสามารถค้นหาตามขนาดของบริษัทได้ด้วย Kompass ให้รายละเอียดการติดต่อด้วย อย่างไรก็ตามโปรดทราบว่าในหลายประเทศ Kompass อาจให้เพียงชื่อบุคลากรที่เกี่ยวข้อง แต่จะไม่มีอีเมล หรือหมายเลขโทรศัพท์ตรงของบุคคลนั้น มีเพียงอีเมลทั่วไป และหมายเลขโทรศัพท์กลางเท่านั้น ในกรณีเหล่านี้ให้ตรวจสอบเว็บไซต์ของบริษัทนั้น และตัดสินใจว่าคุณจะนำเสนอบริษัทของคุณรวมถึงสินค้าและบริการอย่างไร ให้โทรศัพท์ไปแนะนำตัวเองและบริษัทของคุณขอรับอีเมล หรือหมายเลขโทรศัพท์ของบุคคลที่เกี่ยวข้องแล้วติดต่อพวกเขาโดยตรง อย่าส่งอีเมลไปยังอีเมลกลางของบริษัท เพราะมีโอกาสสูงมากที่อีเมลของคุณจะถูกเพิกเฉย ซึ่งจะทำให้คุณเสียเวลาโดยเปล่าประโยชน์ ส่วนอื่นๆใน ExportersAlmanac ที่จะช่วยให้คุณหาบริษัทเพื่อติดต่อได้เช่นลิงก์ไปยังแหล่งข้อมูลโอกาสทางการค้าหน่วยงานส่งเสริมการค้าและตลาดออนไลน์แบบธุรกิจต่อธุรกิจ ลองดูข้อมูลเหล่านี้เพื่อพิจารณาว่าเกี่ยวข้องกับความต้องการของคุณหรือไม่ มีวิธีอื่นใดอีกบ้างที่คุณจะสามารถติดต่อกับลูกค้าและพันธมิตรที่มีศักยภาพได้ ในสไลด์ถัดไปเราจะดูช่องทางสู่ตลาดทั้ง สี่ ช่องทางคุณมีตัวเลือกหลายอย่างในการเข้าถึงตลาดเป้าหมาย คุณสามารถลองติดต่อโดยตรงทางโทรศัพท์ตามที่อธิบายไว้ในสไลด์ก่อนหน้า อย่างไรก็ตามยังมีช่องทางหลักอีก สี่ ช่องทางที่ควรพิจารณา โซเชียลมีเดีย คุณควรใช้โซเชียลมีเดีย โดยเฉพาะ LinkedIn เพื่อโปรโมทองค์กรของคุณ ลองดูว่ามีกลุ่มการค้าระหว่างประเทศใดบ้างที่คุณสามารถเข้าร่วมได้และเหมาะกับกิจกรรมของบริษัทคุณ โฆษณาออนไลน์ ช่องทางโฆษณาคลาสสิกที่นิยมใช้คือ Google Ads เรื่องนี้ได้กล่าวถึงในวิดีโอเรื่องการสื่อสารหอการค้า หอการค้าท้องถิ่นสามารถให้ความช่วยเหลือได้อย่างมาก รายละเอียดการติดต่อของแต่ละประเทศสามารถดูได้ในโปรไฟล์ประเทศของ ExportersAlmanac นอกจากจะให้คำแนะนำทางธุรกิจในท้องถิ่นแล้ว พวกเขายังสามารถช่วยเหลือเกี่ยวกับการเยี่ยมชมการตลาดของบริษัทที่คุณกำลังพิจารณา และช่วยระบุผู้จัดจำหน่ายในท้องถิ่น ที่อาจสนใจในผลิตภัณฑ์ของคุณได้อีกด้วย การเดินทางไปเยี่ยมประเทศเป้าหมาย โดยตรงสามารถสะดวกมีจุดมุ่งหมายชัดเจน และคุ้มค่าต่อการดำเนินการเยี่ยมชมการตลาดในประเทศนั้น ฮ่าฮ่าด้วยวิธีนี้คุณจะได้พบกับผู้ซื้อ และพันธมิตรที่มีศักยภาพในสภาพแวดล้อมของพวกเขาเอง ซึ่งจะช่วยให้คุณมองเห็นศักยภาพทางธุรกิจได้ชัดเจนยิ่งขึ้น แน่นอนว่าสิ่งนี้ต้องอาศัยการวางแผนอย่างรอบคอบและการลงทุน ประเด็นที่ควรพิจารณาคือการหาผู้จัดจำหน่ายที่มีความเชี่ยวชาญอยู่แล้วสำหรับสินค้าหรือบริการของคุณนั้นเหมาะสมหรือไม่ วิธีนี้มีข้อดีหลายประการ คุณจะต้องพิจารณาแค่พันธมิตรเพียงรายเดียว พวกเขารู้จักตลาดท้องถิ่นของตนเองดีกว่าคุณมาก และสามารถให้คำแนะนำว่าควรวางตำแหน่งข้อเสนอของคุณอย่างไร ให้เหมาะสม โดยเฉพาะเมื่อคำนึงถึงการแข่งขันในท้องถิ่น พวกเขาเข้าใจประเด็นด้านภาษา และวัฒนธรรมที่เกี่ยวข้องทั้งหมด ซึ่งต้องนำมาพิจารณาเมื่อต้องวางตำแหน่งข้อเสนอของคุณ นอกจากนี้อาจเป็นไปได้ว่าคุณจำเป็นต้องมีบริการสนับสนุนในท้องถิ่น ซึ่งพวกเขาสามารถให้บริการได้ วิธีนี้มักจะดีกว่าการตั้งศูนย์บริการของคุณเองในท้องถิ่น สุดท้ายนี้ควรพิจารณาการเข้าร่วมคณะผู้แทนการค้าและงานแสดงสินค้าในอุตสาหกรรม ทั้งในรูปแบบจริงและเสมือนจริงอย่างน้อยสักครั้ง กิจกรรมเหล่านี้อาจเป็นแบบทวิภาคีหรือเฉพาะกลุ่มอุตสาหกรรมก็ได้ อย่างไรก็ตามกิจกรรมเหล่านี้ต้องมีการวางแผนอย่างมาก โดยเฉพาะงานที่จัดจริงอาจมีค่าใช้จ่ายสูง แต่ถ้ากลุ่มเป้าหมายมีศักยภาพสูง กิจกรรมเหล่านี้ก็อาจคุ้มค่ากับการลงทุน เอาละเราใกล้จะจบการนำเสนอครั้งนี้แล้ว ขออนุญาตสรุปประเด็นสำคัญที่เราได้พูดถึงกันอย่างรวดเร็ว เพื่อสรุปอีกครั้งจุดเริ่มต้นคือการเลือกประเทศที่คุณคิดว่ามีศักยภาพดีที่สุดสำหรับคุณ การตัดสินใจนี้จะขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายประการ เช่น สถิติการเข้าชมเว็บไซต์ สถิติการค้าโปรไฟล์เศรษฐกิจของประเทศที่ตั้งอยู่อุปสรรคทางการค้าและความชอบส่วนตัวของคุณเอง มีเครื่องมือและแหล่งข้อมูลที่ช่วยให้คุณสามารถคัดกรองรายชื่อประเทศเป้าหมายได้อย่างละเอียดขึ้น โดยคำนึงถึงกระแสการค้าจริงและโอกาสในการเข้าสู่ตลาดสำหรับสินค้าและบริการของคุณไม่ว่าจะมีการคว่ำบาตรทางการค้าหรืออุปสรรคทางภาษี และอุปสรรคที่ไม่ใช่ภาษีที่สำคัญ หรือไม่รวมถึงข้อกำหนดเฉพาะของคุณเองเช่นขนาดของตลาดภาษา และระยะทาง หลังจากนั้นคุณควรพิจารณาตำแหน่งทางการตลาดของสินค้าและบริการของคุณ ซึ่งอาจแตกต่างกันไปในแต่ละตลาด คุณกำลังมองหาการขายตรง หรือกำลังมองหาตัวแทนจำหน่าย หรือพันธมิตรในท้องถิ่นอยู่หรือไม่ เมื่อคุณได้เลือกตลาดเป้าหมายแล้วมีแหล่งข้อมูลจำนวนมาก ซึ่งหลายแห่งให้บริการฟรีที่จะช่วยให้คุณสามารถจัดทำรายชื่อเป้าหมายของผู้ซื้อ และพันธมิตรที่มีศักยภาพได้ อย่างไรก็ตามหากคุณต้องการรายชื่อเป้าหมายมากกว่า สองถึงสาม ราย หรือมีข้อกำหนดเฉพาะเจาะจงมาก อาจจำเป็นต้องลงทุนเล็กน้อย เพื่อเข้าถึงไดเรกทอรีธุรกิจเชิงพาณิชย์เช่น Kompass การตัดสินใจขั้นสุดท้ายจึงเกี่ยวข้องกับการเลือกช่องทางในการเข้าสู่ตลาดของคุณ สิ่งเหล่านี้จะขึ้นอยู่กับความเต็มใจของคุณในการลงทุนทั้งเวลาและเงินเพื่อเปิดศักยภาพในตลาดต่างประเทศ โปรดพิจารณาเรื่องนี้อย่างรอบคอบ อย่าคิดว่าแคมเปญอีเมลเย็นชาจะให้ผลลัพธ์ มันจะไม่เกิดขึ้น ลองคิดดูว่าคุณได้รับอีเมลสแปมที่เสนอธุรกิจใหม่ๆ กี่ฉบับในแต่ละวัน และคุณทำอย่างไรกับอีเมลเหล่านั้น หากมันหลุดผ่านตัวกรองสแปมของคุณ ก็มีเพียงเท่านี้ ขอบคุณที่รับชม ผมหวังว่าคุณจะได้รับประโยชน์จากการนำเสนอครั้งนี้ เว็บไซต์ที่ผมได้กล่าวถึงในวิดีโอนี้ได้ระบุไว้ด้านล่างแล้ว หวังว่าคุณจะพบว่ามีประโยชน์และสามารถช่วยให้คุณตระหนัก และขยายศักยภาพในตลาดต่างประเทศของคุณได้ หากคุณต้องการติดต่อเราตรงๆ กรุณาติดต่อมาได้เลยตามสะดวก เว็บไซต์ของเราและอีเมลของผมอยู่ในสไลด์นี้ และในคำอธิบายด้านล่าง หากคุณคิดว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์กรุณากดไลค์และกดติดตามช่องของเราเพื่อรับข้อมูลเชิงลึกเพิ่มเติมเกี่ยวกับการพัฒนาศักยภาพการค้าระหว่างประเทศของคุณ เพียงแค่คลิกที่ลิงก์ subscribe บนหน้าจอ ไม่มีค่าใช้จ่ายใด ฮ่าฮ่า ถ้าคุณคิดว่าใครที่คุณรู้จักน่าจะสนใจกรุณาแชร์ลิงก์นี้ให้พวกเขาด้วย และถ้าคุณพร้อมสำหรับก้าวต่อไปลองชมวิดีโอต่อไปในเพลย์ลิสต์นี้ได้เลย ลิงก์อยู่ตรงนี้แล้ว